สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะฮะ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับ กับผมนะฮะไวจากอัสดรธีรยุทธ์นะครับ ป๋าวุฒิธีรพงศ์นะครับ และทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า Smart Radio นะฮะ คลื่นข่าวมหาชนนะครับ ต้องกราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ และกราบขอบพระคุณท่านผู้สนับสนุนรายการด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเป็นเทปสัมภาษณ์คุณป๋าวุฒินะครับ คุณวุฒิธีรพงศ์นะครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพรักกันนะครับ อ่าเป็นเทปสัมภาษณ์นะครับกราบเรียนเชิญครับ
กราบสวัสดีครับป๋าวุฒิครับ
ครับ สวัสดีครับมิสเตอร์ฮาวครับ
ครับ
ถ้าทีมข่าวมืออาชีพหลายท่านนะครับที่มาช่วยนะครับเป็นยังไงครับมิสเตอร์ฮาวเป็นยังไงครับปีนี้เป็นยังไงฮะ
ครับ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดทุกๆปีนะครับป๋าวุฒินะครับแต่ว่าก็คิดถึงป๋าวุฒินะครับ
ครับครับ
แล้วก็
ครับ
ต้องกราบขอบคุณป๋าวุฒินะครับ ที่ให้คำแนะนำนะครับ
ครับ
ที่คอยเป็นที่ปรึกษาให้กับรายการมาตลอดนะครับ
ครับ
แล้วก็มีท่านผู้ฟัง
ครับครับ
ท่านผู้ชมฝากความคิดถึงป๋าวุฒิด้วยนะครับ ก็ต้องขอให้ป๋าวุฒินะฮะรีบหายไวๆนะครับ
ครับ
แล้วกลับมาช่วยกันจัดรายการต่อนะครับป๋าวุฒินะครับ
ครับครับ ครับครับขอกราบขอบคุณนะครับมิสเตอร์ฮาวครับ
นะครับ ครับ ครับ เพราะว่า
ใบจักนะเอ่อตอนนี้ผมสับสนชื่อมิสเตอร์ฮาวมากนะครับเอ่อไม่อยู่มาเปลี่ยนเลยไวจักรตอนดินนะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับค้นหาตั้งนานนะครับเพิ่งจะเจอนะครับกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ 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 ก็เพิ่งเปลี่ยนชื่อมาสักพักหนึ่งนะฮะป๋าวุฒินะฮะจากวรายุพัฒน์นะครับ
ครับครับ
มาเป็นวัยจักรนะครับ ก็เลยถือโอกาสแจ้งให้ป๋าวุฒิทราบอีกทางนึงเลยนะครับ ตอนนี้อาจจะเรียกเป็นวัยจักรอัสดรธีรยุทธ์นะครับ หรือว่ามิสเตอร์เฮาเหมือนเดิมนะครับป๋าวุฒินะครับ
อืมครับครับ
ถ้ายังไงก็ต้องกราบขอบคุณป๋าวุฒิมากๆเลยนะครับ ที่คอยให้คำแนะนำนะครับ
ครับ
แล้วก็กราบขอบคุณนะฮะในทุกคำแนะนำต่างๆ
ครับ
ที่ป๋าวุฒิคอยช่วยให้คำแนะนำเสมอมานะครับแล้วผมก็กับทีมข่าวก็จะนำมาปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับป๋าวุฒินะครับ
ครับ ครับครับครับ
ครับ
ก็กราบขอบคุณนะครับแฟนๆรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์นะครับ
ครับ ครับ ก็นะฮะยังไงก็มาช่วยกันจัดต่อนะครับป๋าวุฒินะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับป๋าวุฒิครับ
ครับ ครับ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 
ครับสวัสดีนะครับป๋าวุฒิครับ
ครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
กราบขอบคุณมากๆนะครับป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับผู้ร่วมได้ผู้ร่วมจัดรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาด้วยนะครับก็ขอให้หายไวๆนะครับป๋าวุฒินะครับและกับขอให้คุณป๋าวุฒินะฮะหายไวๆนะครับมาร่วมจัดรายการกับผมและก็ทีมข่าวมืออาชีพนะฮะทาง BCC Channel นะฮะในโอกาสต่อไปนะครับท่านก็ฝากความคิดถึงมาถึงท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็ขอให้คุณป๋าวุฒิหายไวๆนะครับรักษาสุขภาพแล้วก็มาร่วมกันจัดนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาบางครั้งก็จะ ขอความรู้จากคุณป๋าวุฒินะครับจากประสบการณ์ที่ท่าน เคยผ่านในจุดต่างๆมาท่านก็จะเล่าให้ฟังแนะนำในเรื่องต่างๆให้เรา นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยปรับใช้ในการดำเนินงานด้านข่าวด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนสอนในด้านการทำข่าวเป็นผู้สื่อข่าวก็จะถามความรู้จากป๋าวุฒิในเรื่องต่างๆนะครับท่านจะเป็นคนเก็บรายละเอียดมากมายเลยนะครับ เวลาท่านทำงานท่านก็จะนั่งจดรายละเอียดมากมายที่ท่านเห็นมาท่านก็จะจดจดจดเป็นเล่มนะครับแล้วท่านก็นำมาเล่าให้ฟังว่าเออวันนี้เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างบางทีเราอาจจะไม่ได้ตามในประเด็นต่างๆเราก็จะเรียนถามป๋าวุธป๋าวุธเขาก็จะช่วยบีบให้ฟังถึงประเด็นต่างๆมากมายที่ท่านพอจะทราบนะครับผมก็ขออนุญาตใช้ประเด็นของป๋าวุธมาช่วยเล่าในรายการข่าวหรือว่าในการประสบการณ์จากการทำข่าวก็ได้จากป๋าวุธนะครับบางทีท่านก็จะช่วยแนะนำคุณเฮาปรับนู่นคุณเฮาปรับนี่นะฮะผมก็ได้รับความรู้จากป๋าวุธนะครับท่านเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพรักนะครับและท่านก็ให้คำแนะนำต่างๆมากมายนะครับแล้วก็มีพี่ๆน้องๆที่บริษัทดอกเบี้ยนะครับก็ให้ความ เคารพท่านป๋าวุธด้วยนะครับเวลาเราหมดในช่วงนี้แล้วนะครับขออนุญาตพักสักครู่ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับรวมทั้งมิสเตอร์เฮาจากอัตรนนึงนะครับทีมข่าวมืออาชีพนะครับออกอากาศสดนะครับทุกวันเสาร์นะครับบ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ